เอาละครับสวัสดีและยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนฮะและตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map ยิงซอมบี้ผมนะ ซึ่งผมเนี่ยจะมาเปิดประสบการณ์ในการเล่นระดับยากเลยผมนะ ผมน่าจะเวลเท่าไหร่แล้ววะ70กว่ามั้งจำไม่ได้ฮะ ก็เล่นไปพอสมควรนะ ก็ ไหนวะ นี่ดาบก็ได้อันนี้มาแล้ว เป็นอมแซงนะผมนะ อ่านผิดขออภัย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันโหดจังวะ เดี๋ยวจะหยิบปืน ขอปรับก่อน เป็นอย่างนี้ โอเค เอ้า เดี๋ยวนะแบบนี้มันมีอันนั้นด้วยเหรอข้างใต้อีกทีหนึ่ง ตุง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 เฮ้ยเวฟแรกมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เหมือนผีมันตายยากขึ้นเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเดอะซอมบี้อ๋อไม่ใช่อันนี้มันตัวใหญ่นี่วะ แล้วทำไมผีมัน มันก็ตายปกตินะ รู้ยิงไม่โดนเองวะเนี่ย เปียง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  ก็ถือว่าก็ยังได้อยู่นะ ตอนนี้มีภารกิจรวบรวมของขวัญนะซึ่งผมก็ ทำมาได้ประมาณ83แล้ว เก็บปืนก่อน อย่าพึ่งเลยตุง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 น่ารำคาญเหลือเกิน เอ๊ะตรงนั้นมันก็น่าอยู่อ่ะยังไม่เคยไปเลยนะเนี่ยเอ๊ะแบบนี้ลองไปดูดีกว่า ทางขึ้นอยู่นู่น เฮ้ยอะไรของแม่งวะเนี่ยเงยหน้ามาแต่ไกลเลย เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่มันตายยากจังวะ แม่งเวฟ2ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายเลย โอ้โหตกกระจายสัตว์เลี้ยงตัวเองไอ้บ้า เฮ้ยมันเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยกูจะรับมือไหวไหมวะเนี่ยแต่จริงๆแบบนี้มันเล่นง่ายนะมันกว้างดี เหมาะสำหรับมือใหม่ แม่งเหยียบหัวกันไปเหยียบหัวกันมามันจะไม่มีตัวไหนตายอันเนี่ย เฮ้ยติดต้นไม้อะไรของกูวะ เหมือนตอนที่เล่นเดอะเลกเลย ตุ้งติ้ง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  มันจะกระโดดทำไม มันยิงไม่โดนนะเนี่ย โอ้อะไรของมันวะ จะอยู่เฉยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้มันอยู่ใกล้มันไม่ได้มันระเบิด สรุปกูจะได้ขึ้นไปข้างบนนู้นไหมแม่จะได้ขึ้นนะ ช่วยนี่ก่อน ตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งโอ้ไอตรงนี้ก็มีว่ะ เดี๋ยวเอาทีละตัว เอาทีละตัว อ่ะ ตายยากว่ะขนาดยิงหัวมันแล้วเนี่ย ระยะนี้ว่ากูแตกแน่นอนเลยเนี่ย มันอยู่ใกล้เกินไปวะไม่เป็นไร เอาไม่ระเบิดวะ นึกมันจะระเบิด แต่มันจะระเบิดขึ้นมาจริงระยะเมื่อกี้น่าจะหนีพ้นนะ มีไหมแถวฝั่งเราหรือว่าผีมันหมดแล้ว อันนี้ก็เวฟ3นะ คลื่น3คลื่น3ไหนว่าผีอ๋อมีอยู่ ก็อยากจะลองดาบอ่ะขอลองดาบหน่อยดิ โอ้โหโคตรเบาเลย ยืนแลกกับผีไม่คุ้มมะเนี่ย คือเอาจริงๆนะไอ้มีดเกมเนี้ย คือยืนแลกกับผีอะแม่งไม่เคยคุ้มสักอันเดียวอะ ใช่แม่งโอ้โหเยอะนะเนี่ย ปกติเล่นแต่โหมดง่ายไง โอ้โหเดี๋ยว มึงรอตรงนี้แหละเฮ้ยมันโอ้โหมันฉลาดว่ะ ไอ้มันรู้มันติดแม่งกระโดดออกมาเลย ไอ้ตรงนั้นยังไงวะเนี่ยอยู่กันเป็นจุ่มเลยบิน โอเคไอ้ตัวเงยหน้าไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่เกินไปนะ มันแต่กระโดดข้ามไม่พ้น ไม่เป็นไรแล้วก็ยิงฟรี แตก มีไหม มันเปลี่ยนได้ปะวะ ไม่ใช่อะไรคือเวลาเก็บปืนมันจะได้ไม่ต้องหลงไปหยิบมีดไง เอ้าอะไรของมันวะ เอ้ามันไอ้นี่โอ้โหอะไรของมันวะ พอมันเปลี่ยนเว็บปุ๊บแม่งจัดของแบบว่าเดิมให้เราเลย แล้วคือยังไงกูจะจัดมีดจัดปืน ในสไตล์ของตัวเองไม่ได้ว่างั้น เชี่ยมันตายยากว่ะตัวใหญ่ เฮ้ยกูโดนติดคอแมปเดี๋ยวลากกลับเข้าไปคืนกัน มันเล็งไม่ได้ มาต่อ เพิ่มเติมคือเมื่อกี้นี่กูมัวแต่ ปิดการแจ้งเตือนกลุ่มหนึ่งกูตายนะเอาไว้ช่างมัน อีกเล่นมาสักพักนึงก็เดี๋ยวพอแหละเอาพอหอมปากหอมคอพอ คือมันไม่ใช่เลย ปกติแบบว่าอ่านแต่เด็กเล็กลงกลัวคนดูจะเบื่อ โดดไปได้ปะวะมันโดดไปไม่ได้นี่วะ แต่ผีจะโดดมาได้แล้ว ตุ้งตั้งตุ้งเตี้ยงตุ้งโอ้โหเฮียระเบิดใส่กูด้วย ไร้กาจ เฮ้ยเดี๋ยวนะลองเล่นแถวตรงนี้ดูไหม ไม่ได้ดิถ้าเจอตัวใหญ่กูก็ไม่มีทางออกดิมันกระจกไหมเหรอ ลงมาทางนี้นี่วะ นี่ปืนอะไรของมันวะ และไอ้ดำๆของมันนั่นคืออะไรวะ
เปิดให้แม่ดูหน่อยสิ
โอ้โหเดี๋ยวนะ มันเวลเท่าไหร่วะเนี่ย โหเวล234ใช่เจอชัดชัวร์ใช่ถูกต้องแล้ว
ก็ตอนหนูนอนอะหนูก็เบฟบางทีเบฟมันก็ไม่ได้มารับหนูทำไมแม่ไม่มา
อยู่ท้ายตารางเลยเหรอวะเนี่ยมันเปลี่ยน ไอ้มีดกับปืนนี่ไม่ได้เหรอวะ คือมันเปลี่ยนไปปุ๊บมันก็จัดกลับคืนให้เราเพราะฉะนั้นที่กูก็ไม่ได้ต้องการเลย เดี๋ยว อะไรของแม่งวะมันกระโดดทำสตีนอะไรเนี่ย ตัวอื่นเขาไม่เห็นกระโดดวะ ตุงตั้งตุงเตียง แล้วไอ้ด่านนี้เราจะหาของขวัญได้จากไหนวะเนี่ย มึงสงสัย เราจะหาของขวัญได้จากไหนวะ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นกำลังนัว ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้หนุ่ม ขี่วิว80เลยเว้ย เออหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า มากับแพ็คคู่เลยไป ดาบนี่มันทรงจะตีบ้าเบาเนาะ เทียบปืนไม่ได้เลยวะ เอ้ามันมีโกดด้วยนี่หว่านึกว่าจะไม่มาแล้ว มันมีโกดด้วยนี่ เอล่วง โกนี้รู้สึกเหมือนมันจะล่องหนเป็นระยะระยะป่ะ โอเคยิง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  โดนมันไม่รู้ยิงยิงมัน ตายอย่างวะมันตายแล้วเนาะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยนัวๆขอนัวๆ มันต้องเล่นไปเวลเท่าไหร่วะถึงจะแบบไอ มีปืนที่มันแบบว่าไม่ต้องเล็งเป้าอ่ะ คือมันแบบยิงไปหาตัวของผีอัตโนมัติเลยมันปืนอะไรวะ หรือเป็นที่การอัพปืนวะหรือเปล่า ไม่รู้ใครรู้บอกได้ เอาล่ะพอหอมปากหอมคอก็คลิปก็10 กว่านาทีแล้วโอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะคือกลัวคนดูเบื่อไม่ใช่เลย ยังไงก็ ใครจะเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะหากผมพูดอะไรไปไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยเอ้ยมันเยอะว่ะ กูตกยาวเลยกูได้ช่วยอะไรเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมือยังไม่ว่างปิดคลิป พอดีว่ามันเยอะเกิน ตุงตังตุงปิดคลิปเถอะ